วัด
อันนี้ถ้าเปิ้นถ้าเปิ้นขึ้นสวนนี่มันต้องจ่ายนะครับเนาะ
มันมาจ่ายเปอร์เซ็นต์แล้ววันแล้ววันนี้วันนี้ก็
ผมเซ็น
วันนี้เปิ้นอนุโลมอยู่นะ
วันนี้เปิ่นกับปัจจัยเก็บแล้วแต่บริจาค
อ๋
แล้วแต่บริจาค
วัน
อ
แต่วันผูกคน
นี้ก่อนวันผูกก่อน
ครับ
จะสัญญาแต่แต่
ตำบลมันเราเก้าบาทตำบลมาใจห้าสิบ
ครับ อ๋อวันนี้อนุโลมก่อน
เจ้า
อ่า
แล้วแต่บริจาค
แล้วแต่จะบริจาค อืมยังไม่ได้ ได้ข้อสรุปตีประกาศชัดเจนแต่เนาะอ่า
เจ้า ถูกคน
ครับมันผูกรู้เนาะ เดี๋ยวแม่เจ้านี่เพิ่นจะมีการอู้กันอยู่ก้าเก้าโมงนี่ คุณนำชาวบ้านมาอยู่เนาะหมู่ปหลวงบ้านเนาะ
สองบ้านมาอยู่
อ่า
เฮ็ดแหละ
ฮะ
เฮ็ดแหละ
ใช่เอาไปเอาต้ม
เอาไปเลยสอนไปเลย
<laughs> เอาตุ้มอ๋อต้องบนใส่ตุ้มกุ้งอะไร
ไปสวนถ้าไปสวนนี่มาปล่อยไปเลย
ครับ ครับผมอ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ต่างเข้านี่ครับอ่างเก็บน้ำแม่ปื้มตะกี้ก็ไปแอวกับหัวหน้าเปียกละว่าแหล่งท่องเที่ยวตังไหนเป็นจะได้พ่องก็ใครอยากรู้ว่าแม่ปื้มงามจะได้ก็พอในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับแต่ก่อนที่ผมจะปิกบ้านเนี่ยผมก็ได้แวะมา อ่าตรงจุดที่เขาได้มา อ่าสัมภาษณ์ข้อมูลหัวหน้าเปียกตีอันเกี่ยวกับการตั้งด่านคัดกรองนะฮะว่าแม่พี่น้องชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าตัดนี่ตัวนะฮะ นี่ มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะส่วน ด่านตัดนี้นี่ในอนาคตก็คงจะเป็นจุดคัดกรองประจำของแม่ปื้มนะครับเนาะ
ถาวรเนาะ
อ่าถาวรนะฮะ นี่ครับก็ ต่อไปพี่น้องชาวบ้านถ้าจะมาหากินหาของป่าในแม่ปื้มก็แวะมาจุดนี้ก่อนนะฮะเป็น นี่ครับเป็นกำหนดเวลาเข้าออกเปิดเริ่มตั้งแต่ตีห้านะครับเนาะ
ปล่อยปล่อยไปตีห้า
ปล่อยเข้าตั้งแต่ตีห้า
อ่า
จนถึงห้าโมงแลง อ่า สำหรับบุคคลที่เข้าไปเก็บทรัพยากรนะฮะ ไขมาเจ้ามาก่อนนี่ต้องมาล้อก่อนนะฮะ จุดสตาร์ทนี่ตีห้าเริ่มพร้อมกัน <laughs> แล้วห้าโมงแลงนี่หมายถึงต้องลงมาก่อนหรือว่า หรือว่า บางคนที่ปัญหาถึงค่ำถึงมืดแล้วครับ
ก็แล้วแต่เนาะ
ก็
แต่เปิดเปิดประกาศอีเขาเขาน่าจะห้าโมงหกโมงนะเขาว่าเขาเรียกมาขาย
อ่า
ส่วนมากเขาจะสิบโมงอย่างเขาก็ออกก็แล้ว
ครับ นอกจากคนในพื้นที่เนาะที่อันเป็นเนี่ยสวนเนี่ยอย่างกับคำอย่างนั้นนะครับเนาะ
สวนเนี่ยอย่าง
อ่านี่ครับ ก็ถือว่ามาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ อย่างจุดนี้อ่าที่น่าสนใจก็ รายละเอียดอ่านี่ผมเพิ่งมาเห็น รายละเอียดชัดเจนแต่กี้ผมได้สังเกตนะฮะเกี่ยวกับอัน อ่าข้อมูลของ นี่ฮะ กิจกรรมวันนี้ มีประกาศขึ้นมานะฮะแล้วเราลองมาอ่านข้อมูลไปพร้อมๆกันครับ
ไปไปไปสวนกะ
อ่า อัตราค่าบำรุงนะเข้ากองทุน ส่งเสริมและพัฒนาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สำหรับผู้ที่เข้าไปในพื้นที่นี่ ป่าในท้องที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาอ่านี่เป็นข้อมูลที่ อ่าเปิ่นได้ทำเป็นเอกสารนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพร้อมๆกันครับจะได้ข้อมูลที่ ตรงกันนะเวลาเราไปอู้ไปจากันนะใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะ อ่ามันจะมีการ แบ่งกลุ่มครับ ข้อหนึ่งนะประเภทบุคคล ประชาชนที่มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนในเขตตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะผู้ที่เก็บหาทรัพยากรที่ เกิดใหม่ทดแทนได้ได้แก่เห็ดหน่อไม้ อึ่งอ่างไข่มดแดงเป็นต้น ที่มีน้ำหนักรวมกันไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมนะไม่มี การบำไม่มีการเก็บค่าบำรุงอ่า หนึ่งจุดสอง ผู้ที่เก็บหาทรัพยากร ที่เกิดใหม่ทดแทนได้อ่าได้แก่ เห็ดหน่อไม้อึ่งอ่างไข่มดแดงเป็นต้นมีน้ำหนักรวมกันเกินหนึ่งกิโลกรัม อ่าหนึ่งกิโลกรัมขึ้นไป ยี่สิบบาท อ่าเก็บยี่สิบบาทนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเขตของ บ้านเรานะฮะ ข้อสองประชาชนที่มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนนอกเขตบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาผู้ที่เก็บ ทรัพยากรก็จะเสียห้าสิบบาท ผู้ที่เก็บทรัพยากรที่เกิดใหม่ทดแทนได้ ภูมิลำเนานอกเขตอำเภอแม่ใจหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัตราบำรุงเข้ากองกลางกองทุนของ วิสาหกิจชุมชนนะ จื่อเป็นว่าวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านเราครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา หมายเหตุกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับ อุทยานแห่งชาติแม่ปืมได้แก่การเฝ้าระวังลาดตระเวนการจัดการซื้อเชื้อเพลิงและดับไฟป่าการปลูกป่าและสร้างฝายต้นน้ำลำธาร การเก็บและ การจัดการขยะในป่าเป็นต้นนะแล้วก็มีผู้ ลงชื่อรับรองนะนี่ก็มีนายวุฒิพงษ์นะดงคำฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืม มีนายโชคชัยธรรมสอนนะ ปอวุโสนะปลัดอำเภอแม่ใจนะ นายพรัตน์ท่อนคำกำนันตำบลบ้านเหล่านายมงคลแพ่งประสิทธิ์นะ ที่ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาแม่ปืม แล้วก็นายศรีมูลใจยสุขนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านหนองบัว นายวรวุฒิคล้ายดวงผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านเหล่านะนายมานิต นะรายละเอียดตามนี้นะครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดนะตามนี้เลยนะหมู่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามนี่ครับ ร่วมกันเรียบร้อยนะของตำบลบ้านเราเดี๋ยว เก้าโมงผมคงจะบ่มีเวลาได้พบปะกับหมู่ปหลวงนะวันนี้ปหลวงเพิ่นจะมาอู้รายละเอียดกันตัว สำหรับ ข้อมูลต่างๆปหลวงคงจะใจ สื่อประชาสัมพันธ์ตั้งหมู่บ้าน ไปประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้เข้าใจพร้อมๆกันละสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่บ่ได้ข้อมูลจากปหลวงก็มาดูจากคลิปของ G-Folk ได้ครับผม ถ้าจะได้ก็จะพยายามติดตามมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมติดตามกันเป็นระยะระยะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าครับสวัสดีครับ
ก่อนพลิกมาได้เห็ดมาเห็ดก็ยื่นพ้นอ่ะ แกงด้วยกัน